โอ้ปลื้มไหมจ๊ะ เดี๋ยวคุณหลวงปู่ไม่ใช่บังเกิดขึ้นง่ายๆนะจ๊ะ รับเป้าหมายของท่าน ก็ สูงส่งเหลือเกิน ไปที่สุดเลย แห่งธรรม อย่างที่ได้เคยเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยล้วนอยู่ ในการบังคับบัญชา ของพญามารทั้งสิ้นเลย ที่จริงมันมีเรื่องราวก่อน ที่จะมาตรงนี้เนาะแต่เราเอาตรงนี้ให้ทำความเข้าใจกันก่อนว่า ได้ตก นี่ เป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ที่เขา เอาวิชาของเขา ที่เราคุ้นคำว่าอวิชชาเนี่ย มาบังคับ ผู้ที่เวียนว่ายแต่เกิดใน ภพสาม นี่นะจ๊ะในการมาพบรูปภพรูปภพ เหมือน จับขังไว้เลย นี่นะ ไม่เชื่อมต่อกัน ระหว่างกายข้างในกับกายข้างนอก ความรู้ กั้นเอาไว้ ให้ไม่รู้ เหมือนขังเอาไว้ แล้วก็ล็อก ปิดตายแล้วก็โยนกุญแจทิ้งไปเลยหายไปเลย อย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนี่ชีวิตในสังสารวัฏเราจึงเกิดมาด้วยความไม่รู้ ทั้งที่ความรู้น่ะมันอยู่ในตัว แต่ไม่มีโอกาส เปิดเผยมาความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตของเราของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย จนกระทั่งนี่ มี ผู้รู้บังเกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาคโปรดตามทันไหมจ๊ะ ที่ท่าน แต่เดิมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าสั่งสมบุญบารมีบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่บุญปานกลาง เนี่ยทั้งทานบารมีศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยจ้ะ บารมี10 ทัศ จนกระทั่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เต็มเปี่ยม ในระดับที่ พญามารเนี่ย กันไม่อยู่ กันไม่อยู่ในระดับที่ ไปหากุญแจเจอ ในอุปมาให้ฟังนะ แล้วก็ไข ห้องที่ขังตัวท่านไว้ออก ด้วยการทำใจหยุดกันนิ่งไง เดินตามมรรคมีองค์แปดอย่างนี้เนาะเข้าถึงเส้นทางตรงนี้เนี่ย ด้วยใจที่หยุดนิ่ง จนกระทั่งทะลุเข้าไปโอ้ มีความรู้เยอะแยะเลย ทำไมเราจึงต้องเวียนว่ายแต่เกิดและทำอย่างไรเราจะไม่เวียนว่ายแต่เกิด อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย พอบรรลุ ธรรมแล้วบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็นำมาสั่งสอน มาถ่ายทอด เหมือนแจกกุญแจคนละดอก ตามทันไหมจ๊ะ เผื่อไว้ไขตัวเอง มันจากห้องที่ถูกขังนั้น จากความรู้ ที่ปิดความลับ นี่นะความรู้ที่ปิดตายไอ้ความลับที่ปิดตาย กลายเป็นความรู้ที่เปิดตัว นี่เนาะเปิดเผยตัวเองขึ้นมา นี่เป็นความรอบรู้เกิดขึ้น แล้วก็ หลุดพ้น ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปหลุดจากกรอบวิชาที่เขา บังคับให้เวียนว่ายแต่เกิด ในภพทั้งสามนี้ ผู้ที่บารมีอ่อนหน่อยก็เป็นพระอริยะบุคคล ไล่เรียงมาตามลำดับ ตามทันไหมจ๊ะ อย่างนี้นะ อย่างนี้จ้ะ แต่ก็มีอย่างนี้ท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมครู บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเป็นจำนวนมากเลย มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งหลายนี่นะ เมล็ดทรายหนึ่งกำมือนี่ก็ เราเอามานับนี่ก็ เอาไปลองนับดูนะถ้าอยู่ว่างๆไปลองเลย นี่ทั้งท้องทะเล มหาสมุทรนี่เลย เอามารวมๆกัน เมล็ดทรายนั้นยังน้อยกว่าปริมาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บังเกิดขึ้น แปลว่าสรรพสัตว์นี่มีมากมายเหลือเกิน นี่นะ เฉพาะภพสามที่เราอยู่ แต่มันยังมีสำเนาของภพสาม อีกนี่ เนาะ อีกเป็นชุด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  นับกันไม่ถ้วนเลย นี่ไง ตามทันมา เพราะเราเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะ นี่ระดับโลกและจักรวาล เราจะไปเอาอะไรกันนักหนานะอยากรู้มากกว่านี้ก็ต้องไปศึกษาเอาเองจากท่านผู้รู้ยิ่งยิ่งกันไป อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีอีกภาคหนึ่ง มาทำงาน ร่วมกัน สองประสานงานถึงจะสำเร็จ คือภาคปราบ ภาคโปรดก็โปรดไป ภาคปราบก็ปราบไป นี่นะจ๊ะ นี่ ภาคโปรดนี่ตั้งมโนปณิธานได้ แต่ภาคปราบนี่อีกเรื่อง คราวนู้นเพื่อให้ตามทันก็ เราค่อยๆตามทันว่ามโนปณิธานของท่าน จะไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไปเลยเสร็จ จนถึงที่สุดแห่งธรรมคือต้นแหล่งกำเนิดของมารอย่างเงี้ย มโนปณิธานนะ เพื่อให้เราค่อยๆตามทัน อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเราวันใดเราทันเราก็จะบอกอีกประโยคหนึ่ง ซึ่งเป็นประโยคของท่าน ไอ้ตอนนี้เราจะคุ้นเคยกับคำว่า มโนปณิธาน เอางี้ไปก่อน งี้เนาะ วันใดวันใด เราเริ่ม เข้าใจตามทัน เดี๋ยวมีอีกประโยค คำของท่านเลยแหละ นี่ โอ้มหัศจรรย์เนาะ นี่จะต้องไปปราบไอ้ตรงนั้น ให้ได้ เราได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วว่า เครื่องมือของพญามารเนี่ยที่เราพอจะรู้เรื่องเนี่ยอย่างน้อยมี5ฝูง ตั้งแต่กอไก่ ถึงกทมขอ ก อะไรจ๊ะ
พอ เทวบุตรมา
ม
มัจจุมา ขอขันธมา อ อภิสังขารมา
มาร5ฝูง ตามทันไหม มีในพระไตรปิฎกไปอ่านเอาเนาะ กิเลสมารก็ ความโลภความโกรธความหลง เราได้ยินนะ จนคุ้นแต่ว่า ไม่รู้มันเป็นไงมีกิเลสแล้วกิเลสมันเป็นยังไงล่ะ โลภะมันเป็นยังไงรู้แต่ว่าเราโลภะกันแล้วกัน <laughs> แต่ไอ้แหล่งที่ส่งกระแส ให้ เราต้องคิดพูดทำอย่างนี้ แบบโลภะอย่างเงี้ย มันมาจากไหนเนี่ยมันมีสถานีรับส่งไหม ที่จะส่งทำให้เราออกอาการอย่างนั้น นี่นะ ตามทันไหม นี่นะ <laughs> อาโทสะเหมือนกันนี่นะ ความโกรธ ตั้งแต่โอ้ มันมาเขาจะตั้งอายตนะรับกัน รับส่งกันนะ นี่เราได้ยินบ่อยอายตนะ นี่นะ ตาคู่กับรูป กับการมองเห็น ที่ทำให้เราเกิดความชอบใจหรือไม่ชอบใจ โกรธนี่เอาหมายถึงความ ไม่พอใจไม่ชอบใจ มันทำให้ค่อยๆกลุ่น ไม่ชอบเลยทำยังไม่ชอบเลย <laughs> พูดอย่างนี้ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย อย่างนี้เนาะ ชอบเลยเนี่ยเริ่มมาจาก อยู่ในช่วงรันอิน <laughs> กลุ่นกลุ่นกลุ่น <laughs> นี่นะ ชอบพอมากเข้ามากเข้า ก็ชักขัดเคือง เหมือนเราหายใจขัดขัดเคยสังเกตดูลมหายใจช่วงนั้นเนี่ยมันชักเปลี่ยนจังหวะ สังเกตดูไหมจ๊ะ ฮึดฮึดฮัดฮัด นี่นะ ถึงต้องให้ <laughs> ตามทันไม้ อย่างนี้ไง พอมัน นี่นะฮึดมาเราฮัดไปอย่างนี้นะ <laughs> อย่างเงี้ย นี่ค่อยๆขัด นี่นะ แล้วก็ เหมือนลมหายใจขัดขัด แต่นี่เป็นการขัดของอารมณ์ นี่นะชักขัดใจ แล้วก็เคือง เหมือนเราเคืองตาเนี่ยนะ ผงกับตา มองเราไม่ค่อยถนัดเลย มองอะไรมักจะเพี้ยนเพี้ยน <laughs> ผิดไปจากความเป็นจริงอะไรอย่างนี้นะ แต่นี่เคืองใจ แล้วก็ค่อยๆมาโกรธ ตอนนี้มันลุกโพลงมาเลยนะ โกรธ ถ้ามันโป้งป้างไปได้ตอนนั้นเนี่ยมันก็ ความชั่วมันค่อยๆลดลง มันค่อยยังชั่วนี่นะ ความโกรธอย่างนี้เนาะ แต่ทำไม่ได้ก็ผูกไว้กับใจ เขาเรียกผูกโกรธ นะเอาความโกรธมาผูกไว้กับใจไปไหนมันก็ตามเราไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่น่าทำเดี๋ยวสักวันเนี่ยเดี๋ยว สักวันหนึ่งเธอเนี่ยนี่นะ <laughs> อย่างนี้เนาะ นี่อย่างนี้ไง เรื่อยๆแล้วค่อยๆกลายเป็นความพยาบาทฐานนี้ไม่ได้เดี๋ยวเอาข้ามชาติ นี่เนาะ มันอยู่ในตัว แต่เราไม่รู้รู้แต่โดยอาการ แล้วก็ไม่รู้โทษของมันด้วย นี่ทั้งไม่รู้แหล่งแล้วก็ไม่รู้โทษ นี่แหละเจ้าพญามารเขาบังคับ เซตโปรแกรมไว้ตั้งหวัง ค่อยๆสอดสอดสอด สอดละเอียดนะว่าจะวาดภาพแต่ว่าเดี๋ยวดูเวลาไม่พอเนี่ยนะ
สักหน่อย
<laughs> นี่นะ สอดกันมาแล้วก็ค่อยๆบังคับ มาเรื่อยๆแต่แรกก็มาไว้จุดหนึ่งไว้นิดหนึ่ง ที่เราเริ่มไม่พอใจให้มีเชื้อนิดหนึ่งเหมือนเชื้อไวรัสอย่างเงี้ย แล้วแต่หลังค่อยๆเติมมาเรื่อยๆถ้าเราไม่รีบเอาออกจากนั้นนะ เชื้อมันก็ขยายตามทันไหม เชื้อมันก็ขยายขยายขยายนะ <laughs> ก็เคยว่าได้ดูแล้วเนี่ย นี่ แต่เดิมใจเราใสๆนี่เนี่ย จิตดวงนั้นในช่วงนั้น เนี่ยมันเอามาใส่นิดนึง ตั้งอายตนะไว้ รับเลย นี่เนาะ รับและส่ง ข้อมูลไปแล้วก็คอยตั้งรับ พอโกรธเพิ่มขึ้นมันไอ้นี่มันก็ขยาย มาขึ้น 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 เต็มหมดเลย นี่ไง แล้วก็ขยายมาสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อความคิดคำพูดการกระทำ มันยังไม่พอแล้วมันจะเก็บ วิบากเอาไว้เป็นผล จากการที่เขาทำได้สำเร็จ บังคับได้สำเร็จ บังคับให้เราโกรธได้ ให้ไม่พึงพอใจได้หัดใครขัดเคืองใจได้ให้โกรธได้ให้ผูกพยาบาทอาฆาตอะไรต่างๆได้ สำเร็จ ผังสำเร็จนั้นเขาก็เอาเก็บกลับเข้าไปอีก เดี๋ยวตามทันไหมเนี่ย นี่นะ เอาเก็บไว้ณที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่บอกตอนนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเอาอีกหน่อยหน่อย เนี่ยพวกนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะ อย่างนี้ มนุษย์นี่ หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้ นกมันก็โกรธเป็นนะ เอาไปดูสิ แมวก็เป็น เชื่อไหม ไอ้ใหญ่ก็แมวก็เป็น เป็นทุกอย่าง <laughs> เป็นทุกชนิดเลยนะ เพราะว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เจองี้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  infinity นะ แล้วก็เอาผลที่เขาบังคับได้นะ เอาไปเก็บไว้ณอีกแห่งหนึ่ง คอยส่งผลมานี่ โอ้ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนี่เนาะ พระเดชคุณหลวงปู่จะไปตรงนี้แหละ นี่มันเอาไปรวมตรงไหนเขาก็จะรวมเป็นช่วงๆนะ อันนี้ก็รวมนี้รวม นี่เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
นี่ครับ
อันนี้ที่ต่างนะ เนี่ย ที่เขาทำโปรแกรมได้นะ ก็จะมีที่รวม นี่แต่ว่าแปลว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่ต่างงี้นะ ตามทันไหม พอเขาบังคับนี้ได้นี้ได้เนี่ยเขาก็เก็บผลที่เขาบังคับได้เป็นโปรแกรมไว้ตรงนี้ และไอ้ตรงนี้มีนับไม่ถ้วนเลย
โอ้
แล้วก็มีใหญ่กว่านี้ก็ไป
โอ้
เก็บไอ้งี้งี้หมด
โอ้
โอ้ยจะไปกันใหญ่แล้วอ๋อ เนี่ยพระเดชพระคุณท่านก็จะพาทีม รวบไปเก็บอย่างเงี้ย เก็บไปเหมือนล้างอัฐิล้างไปก็อัฐิ สิ่งที่ดีใหม่อะไรเงี้ย ล้างไปอัฐิ ตามทันมา อย่างนี้ไงอย่างนี้เนาะ เรื่อยเรื่อยเรื่อยคือภาคโปรดก็โปรดไปภาคโปรดก็โปรดในระดับที่ หลุดพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดถ้าไปเกิดก็ไปแก่ไม่แก่ก็ไปเจ็บไม่เจ็บก็ไปตาย อย่างนี้เนาะ ก็มีการกระทำอะไรกันต่างๆ วิบากกรรมอะไรต่างๆผังต่างหลุดหมด แล้วหลุด จากภพสามแล้วก็ไปอยู่อายตนะนิพพาน อย่างนี้ไง นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง ภาคปราบภาคโปรดต้องสองประสาน งานจึงจะสำเร็จได้ นี่นะจ๊ะเกื้อกูลกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ระหว่างที่ปราบยังไม่เสร็จก็โปรดไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งหลาย โอ้นี่เนาะ นี่ แล้วอย่างนี้ นี่มีทีมของท่านนะ ทีมของพระเดชคุณหลวงปู่คอยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ๋อ ท่านเป็นบุคคลไม่ใช่หาได้ง่ายทำอย่างนี้มานี่ นานมากๆแล้ว นี่นะเก่าก่อนก่อนเก่าแก่ เพราะฉะนั้นเมื่อใครได้รับเหรียญปราบมารเมื่อวานนี้นะรักษาไว้ดีนะ เหรียญปราบมารรักษาไว้อยู่หรือเปล่าจ๊ะ ให้ดีนะ อย่าให้ฝุ่นเกาะนะ นึกเรื่อยๆนะ เพราะว่าจะเป็น สิ่งที่จะเชื่อมต่อกับพระเดชคุณหลวงปู่ได้ นี่นะ แล้วท่านก็จะเชื่อมผ่านเมื่อใจเรานึกถึงสิ่งนี้ก็นึกถึงท่าน ท่านก็ นี่เอาเราเข้าลุกเข้าไป ทำความปรารถนาของเราให้สมหวัง นี่เนาะ เรามาฟังอานุภาพเหรียญปราบมารกันเลยจ้าตอน